สวัสดีค่ะ คลิปนี้ถ่ายติดๆกันเลยค่ะ เอามาให้แนะนำกันอีกสองเล่มนะคะ นั่นก็คือหนังสือภาษาอังกฤษที่สอนเกี่ยวกับเรื่องความเป็นเด็กไม่ดีกับเป็นเด็กที่ดี คือเรื่อง The Bad Seed กับ The Good Egg นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นสองเรื่องของผลงานของจอ Jory John and Pete Oswald นะคะ คือเขาจะเขาแต่งเนี่ยน่าจะเป็นแบบเหมือนซีรีส์เดียวกันนะคะ ในเรื่อง Good Egg เนี่ยก็จะเล่าถึงไข่ Good Egg ที่ดีแสนดีดีซะจนแบบขา
แม่ เทสโฟนบัง
โอเคไปค่ะ ดีแสนดีแล้วก็ดีแล้วก็พยายามที่จะไปเปลี่ยนคนอื่นรอบข้างที่แบบเหมือนแบบประมาณว่าก็ไม่ได้ดีเท่าเขาเงี้ยทำให้เขาเนี่ยเกิดความแบบเปลือกไข่เขาก็จะแตกอ่ะเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเพราะว่าเราเพราะว่าเขาอ่ะกดดันตัวเองมากเกินไปพยายามไปปรับคนอื่นให้ดีเหมือนกับตัวเองเขาก็เลยเหมือนกับเรียนรู้อยู่กับตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้น
ว่าวันนี้
แล้วก็
ห่อกระเป๋าไปแล้วบ๊ายบาย
ส่วนเรื่องนี้ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะสอนว่าจริงๆแล้วว่าถึงแม้ว่าเราจะดีเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยน
บังแม่
อ่าใช่ก็คือจะสอนเหมือนประมาณว่าถึงแม้ว่าตัวเองดีถึงตัวเองดีแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนคนอื่นไปทำให้คนอื่นเขาดีเท่ากับเท่ากับที่ตัวเองเป็นจริงๆไม่จำเป็นว่าเราต้องพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้ดีเหมือนกับตัวเองแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ blend in อยู่กับคนอื่นๆได้อะไรเงี้ยเรื่องนี้ดีนะจนว่าส่วนอีกเล่มนึง The Bad Seed ก็คือเป็นเมล็ด sunflower เมล็ดทานตะวันที่ว่าโอ้โหเขาแบบเขาแย่มากเลยเขาทำอะไรบ้างที่ไม่ดี
ทำเพื่อน
มาสายชอบล้อคนอื่นไม่ฟังคนอื่นทำอะไรที่มันแบบโกหกแต่เรื่องราวเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเป็นทำไมถึง Bad Seed ถึงได้แบบอยู่ๆถึงได้ร้ายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วเขาก็แล้วเขาก็จะสอนถึงจอนตอนแบบ turning point เหมือนว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเองอ่ะก็อยากจะเป็นเขาเองอ่ะก็อยากจะเป็นคนดีนะแล้วเขาก็พยายามที่จะทำดีบางทีในการทำดีมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเหมือนแบบฟลิปทีเดียว
ฮัลโหล
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ลองลองทำดีดูสิแล้วคุณก็จะได้เห็นผลเขาก็ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องเขาก็จะบอกว่าประมาณว่าอืมมีคนพูดถึงถึงเขานะว่าก็ไม่ได้แบบแย่ก็ไม่ได้เป็น bad seed ขนาดนั้นนะเขาได้ยินนะแล้วเขาก็แบบมีกำลังใจที่จะทำดีต่อไปอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คิดว่ามันก็สอนได้ว่าโอเคถ้าเกิดสมมติหนูแบบทำตัวไม่ดีแล้วแย่แล้วแต่จริงๆมันเปลี่ยนได้นะทุกทุกอย่างเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่น่าสนใจของนักเขียนคนนี้นะคะ